ใช่พรไหม
หนูชื่อหมึก ไอ้หมึกลูกที่แม่เอาไปไว้
ใช่ใช่ ใช่
หากได้พบจะกอดให้แสนนานเพราะแสนรักแสนห่วงเกินใคร
ใช่ใช่พรแฟนลุง อยู่กับลุงประเสริฐนะ
อยากบอกว่าคิดถึงมากมาย สุดหัวใจ ที่มี
ตามหาแม่ตลอดเลย รู้ไหม รู้ไหมพ่อตามหาแม่อยู่ลุงอ่ะเขาตามหาแม่กันทุกวันเลยอ่ะแล้วไปอยู่ไหนมา แม่อยู่กับใครลำบากไหมเนี่ย ลำบากไหมอ่ะ
ลำบากแม่ทนได้ ผ่อนเอ้ย ผ่อนเอ้ยมึงเอ้ยลูก ไม่เจอกันอีกแล้วเจอกันอีก
แม่ทำไมไม่กลับบ้านอ่ะ ทำไมไม่กลับบ้านเป็นไร
ไม่มีบ้าน
ทำไมไม่มีญาติพี่น้องแม่ก็เยอะ เขารออยู่ทำไมไม่กลับบ้านอ่ะ ทำไมไม่กลับไปหาหนูบ้างอ่ะ
แม่ไม่กล้าไปแม่ยกให้เขาไปแล้วให้ลุงหนูไปแล้วแล้วแม่ไม่กล้าไปยุ่ง น้องหนูยังอยู่โคราชเนี่ย
ไอ้นุ่นอยู่ไหน
ไอ้แปงไอ้นุ่นก็อยู่อุดร
ทำไมผอมจัง เลิกกินเหล้าอย่างเนี้ย เลิกนะ คิดถึงจังเลยอ่ะ
เกลียดแม่ไม่รู้เป็นอะไรแม่มีเหตุผลของแม่
ไม่หนูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแหละหนูเจอแล้วหนูไม่สนใจอ่ะ อะไรช่างมันจะเกิดมันเคยมีอะไรขึ้นมาคือปล่อยมันไป หนูไม่สนใจแล้ว แล้วทำไมไม่กลับบ้านนะเป็นไร
แม่ไม่มีบ้านไม่มีญาติ แม่มีแต่หนูคนเดียวแต่แม่ไม่กล้าไปหา
ทำไม
แม่อยากไป
พ่อประเสริฐตามหาแม่ทุกที่เลยกับลุง
ลุงนั่นแหละลุงหนู ที่แม่ยกให้เขา แม่ไม่ไปกล้าแตะ
แล้วไปอยู่ไหนมาเนี่ย ผอมมากเลย ไปอยู่กับหนูไหมหนูจะเลี้ยงแม่เองไปอยู่กับหนูไหม ไปอยู่กับหนูไหม หลานแม่โตหมดแล้วนะ ไปอยู่กับหนูไหมหนูเลี้ยงแม่เองหนูเลี้ยงได้ ไปไหมไปอยู่กรุงเทพกับหนูไหม น้องได้แฟนใหม่แล้วใช่ไหมแต่งงานแล้วใช่ไหม
ได้คนทำนา หนีจากคนที่นี่แหละที่เขาทิ้งแม่ ทิ้งน้องหนู
แม่ไปอยู่กับหนูไหม ไปอยู่กับหนูไหม ไปไหม
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ